มันก็เป็นหมู่บ้านด้วยนะ แบบไม่ได้เป็นป่าทึบอะไรนะคะ ก็คือมันมีต้นไม้จริง แต่ว่าไม่ได้ว่าอยู่ในป่าในเขาหรือว่ายังไงนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยที่จอร์เจียสามีนุ้ยเลยแบบ ตกหลุมรักนะคะ เพราะว่าที่แถวบ้านที่อยู่เนี่ยบ้านเดิมอะ ต้นไม้น้อยแล้วก็ร้อนนะคะ แต่ว่าที่เนี่ย ค่อนข้างที่จะร่มรื่น สามีก็เลยแบบ ปลื้มถูกใจ แล้วพอเรามาเจอบ้านหลังนี้นะ วันแรกที่มาดูบ้านหลังนี้นะ อยากเป็นเจ้าของบ้านอ่ะ <laughs> อยากจะซื้อแต่ว่าบ้านอ่ะ มันแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ออสตินเท็กซัสหรือว่าที่ไหนก็ตามตอนเนี้ย ราคาบ้านมันแพงขึ้นแพงขึ้นสามีนุ้ยเขาแบบ เขาเกษียณแล้วเขาก็อยากแบบ ย้ายมาอยู่ที่อื่นนะเพราะว่าเขาอยู่ที่เท็กซัสมาเป็นเวลานาน เขาก็เลยอยากจะเปลี่ยน บรรยากาศนั่นเองเนาะ คนที่เกษียณแล้วเขาอยากแบบอยู่บ้านที่พื้นที่กว้างกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ สามีนุ้ยนะมีเหตุผลว่าเขาอยากย้ายมาอยู่ที่มันแบบร่มรื่น สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคน Nui Davis นะคะ วันนี้นุ้ยอยู่ที่บ้านหลังใหม่นะคะ มาดูบ้านนะคะว่า ช่างทาสีไปแล้วเนี่ย เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะเสร็จนะคะ ก็ประมาณ จากดูคร่าวๆนะคะ จากเมื่อวานเนี่ยที่กระตุ้นเขาไปนะคะ ที่นุ้ยคุยกับเขาว่าให้เขาทำงาน ให้เร็วกว่านี้ได้ไหมเสร็จทันไหม วีคหน้าอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ ทำงานนะคะ เมื่อวานเนี่ยทำงานแล้วก็คิดว่าน่าจะอีกสักประมาณ เหลืออีกประมาณ 30%นะ30 หรือว่า 20%นะคะ บ้านก็จะเสร็จนะคะ ทาสีภายในอย่างเดียวนะ วันนี้ก็เลยแวะมาดูบ้านแล้วก็มาเก็บ ใบมะกรูด เพราะว่าใบมะกรูดที่ซื้อแบบแช่แข็งมานะคะ ที่ มีที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยหมดแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้าทำ คั่วกลิ้งไก่นะคะก็ฉีดใบมะกรูดใส่แล้วมันหมดนี่ก็เลยมาเอาใบมะกรูดไปเพิ่มนะคะ ใบใหญ่มากทุกคน นี่ ใบใหญ่นะคะ เพราะว่าที่ซื้อแช่แข็งมาใบเล็กนิดเดียวนะคะ แล้วก็เกือบ3ดอลลาร์เนี่ย อันนี้มะกรูดต้นนี้ซื้อมาจากวัดไทยนะคะ ในงานวันสงกรานต์ต้นละ 60 ดอลลาร์ 60 ดอลลาร์คูณ 34 บาทไทยนะคะ ก็เป็นเงินไทยสำหรับต้นมะกรูดต้นนี้ ตอนนี้เงินไทย ก็ คิดเป็น 1 ดอลลาร์อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ 34 บาทนะคะ ทุกๆคน นุ้ยแบบ ดีใจมาก เพราะว่า แต่เดิมเมื่อประมาณสักน่าจะต้นปีนะคะ ประมาณ 1 ดอลลาร์ 31 บาทเอง 31 32 ตอนนี้เนี่ยก็ 34 บาท ต่อ 1 ดอลลาร์ ดีใจนะคะ เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยถ้ามันขึ้นสูงเมื่อไหร่ได้เงินเยอะเมื่อไหร่เนี่ยก็ส่งเงินกลับไทยได้ เยอะขึ้น ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ วันนี้ก็แวะมาดูบ้านก็เลยมาเอา ใบมะกรูดกลับบ้านด้วยนะคะ แล้วต้นมะกรูดต้นเนี้ยทุกคน มีดอกออกแล้วก็มีลูกมะกรูดขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวนุ้ยจะให้ดูนะคะว่า มะกรูด มันขึ้นเยอะไหม อยากจะบอกว่าขึ้นเยอะมากนะคะ เดี๋ยวนุ้ยเอาอันนี้ใส่ นี้ก่อน เก็บไว้นะคะ เอาพอไปแบบ พอทำกับข้าวไม่อยากเด็ดไปเยอะนะคะ ตอนนี้นุ้ยก็อยู่ที่สวนหลังบ้าน ดอกกุหลาบ ขึ้นแล้วนะคะ ดอกออกแล้วสวยมากเลยทุกคน แล้วก็ การจัดสวนของเจ้าของบ้านคนเก่านะคะ เดี๋ยวนี้ให้ดู การจัดสวนของบ้าน หลังนี้นะคะ คือเจ้าของคนเดิม น่าจะจ่ายเงินให้คนออกแบบสวนนะคะ หรือว่า landscaping อะนะคะ หรือว่า landscape คนที่ทำงานเขาก็ออกแบบ เพราะว่าเรามีแบบเอกสารด้วยนะคะ ว่าเขาเขียนร่าง ออกแบบว่า เป็น แบบนี้นะคะ ก็คือเขาวาดอะเนาะ วาดแบบแปลนการทำสวนแบบนี้นะคะ ก็จะมีเอกสารด้วย แล้วก็เขาก็จ่ายเงินจ้างช่าง คิดว่าน่าจะแพงอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คล้ายๆมีบันไดขึ้นไปด้วยเนาะ แล้วด้านหลังเขาก็ ปลูก ไม้เลื้อยนะคะ เพื่อที่จะแบบ เหมือนบังวิวนะคะ เพราะว่าด้านหลังเห็นเป็นต้นไม้เยอะๆก็จริง แต่ว่าข้างหลังนู้นก็เป็นหมู่บ้านด้วย ไม่ได้เป็นป่านะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ <laughs> ข้างหลังมันก็เป็นหมู่บ้านด้วยนะ แบบไม่ได้เป็นป่าทึบอะไรนะคะ ก็คือมันมีต้นไม้จริง แต่ว่าไม่ได้ว่าอยู่ในป่าในเขาหรือว่ายังไงนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ย ที่จอร์เจียเนี่ย ต้นไม้เยอะ สามีนุ้ยเลยแบบ ตกหลุมรักนะคะ เพราะว่าที่แถวบ้านที่อยู่เนี่ย บ้านเดิมอะ ต้นไม้น้อย แล้วก็ร้อนนะคะ แต่ว่าที่เนี่ย ค่อนข้างที่จะร่มรื่น สามีก็เลยแบบ ปลื้มถูกใจ แล้วพอเรามาเจอบ้านหลังนี้นะ วันแรกที่มาดูบ้านหลังนี้นะ อยากเป็นเจ้าของบ้านอ่ะ <laughs> อยากได้บ้านหลังนี้ เพราะว่าเราไปดูมาทั่วเลยนะคะ ช่วงแรกที่ดูบ้านที่เท็กซัสอ่ะ เราก็ดูแถวแถวเท็กซัสนะ แถวออสตินนะ แถวบ้านมัน ใช้เวลาดูประมาณ 2 ปี 3 ปีทุกคนแถวละแวกบ้านที่ออสตินน่ะ ก็คือไม่ถูกใจ บ้านเขาสร้างใหม่ก็จริงนะคะ แต่ว่ามันติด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 กันมันไม่มีแบบ บริเวณบ้านอะเนาะ ก็คือเราดูในงบ จำนวนเงินที่เราตั้งไว้แล้วเราก็ไปดูหมู่บ้านที่เราแบบอยากจะซื้อแต่ว่าบ้านอะมันแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ออสตินเท็กซัสหรือว่าที่ไหนก็ตามตอนนี้ราคาบ้านมันแพงขึ้นแพงขึ้นนะคะทุกคนอาจจะเกิดด้วยว่า ช่วงโควิด ขาดแคลนแรงงานแล้วก็อุปกรณ์ เหล็กปูนไม้แพงขึ้นนะคะ สถานการณ์สงครามทำให้น้ำมันมันขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบนะคะ ที่ดินแพงค่าแรงแพงแล้วก็สิ่งต่างๆมันก็เลยทำให้ บ้านเนี่ยมันแพงขึ้น ความต้องการของคนที่อยากจะซื้อบ้านเป็นเจ้าของเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้น ดังนั้นเวลามีบ้าน ออกขายสู่ตลาดนะคะ คนที่เขาอยากได้บ้านเนี่ยเขาก็ต้องมาแบบ มาสู้ นะคะมาสู้กันในที่นี้ก็คือมาสู้ราคาที่เขาตั้งขายไว้ ดังนั้นคนที่อยากได้บ้านก็ต้องมีการ offer หรือว่าเสนอเงินให้สูงกว่าจำนวนบ้าน ให้สูงกว่าจำนวนราคาบ้านที่เขาตั้งไว้ สมมุตินะ บ้าน เขาตั้งขายไว้ 400,000 ดอลลาร์สหรัฐ <laughs> นั่งคุยแบบยองๆหรือก็เมื่อยนะ ก็ ราคา ที่เขาตั้งขายนะหลังสมมุตินะ สมมุติว่าหลังนี้เขาตั้งสมมุติหลังนี้ตั้งไว้ 400,000 ดอลลาร์สหรัฐ เราก็ต้อง offer เสนอเงินให้มากกว่า 400,000 ดอลลาร์สหรัฐ บางคนอาจจะ offer ให้เพิ่มไปประมาณเกินมา 10,000 ดอลลาร์ ก็เป็น 410,000 ดอลลาร์สหรัฐแต่ถ้ามีคนให้มากกว่า 410,000 ดอลลาร์สหรัฐสมมติเขาให้ 420,000 ดอลลาร์คนที่ให้ 420,000 ดอลลาร์ก็ได้บ้านไป แต่นะคะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาคนที่เสนอเงินให้มากกว่าเนี่ย เขาจ่ายเป็นเงินสดหรือว่า กู้ผ่านแบงก์ ถ้ากู้ผ่านแบงก์ ก็ต้องมาดูอีกนะคะว่า เจ้าของบ้านเนี่ยที่เขาขายเนี่ยเขาต้องการไหมหรือว่าเขาอยากได้เงินสดเขาก็อาจจะเลือกคนที่ให้เงินสดก็ได้ นะคะก็ต้องเขาดูหลายอย่างทุกคนเพราะว่าถ้าหากว่ากู้ผ่านแบงค์เนี่ยก็ต้องรอว่ามีคนมาตรวจบ้านนะคะทางแบงค์มาตรวจบ้านที่เราจะซื้อว่า เงินที่ขอกู้ไปเนี่ย มันตีราคาแล้วเนี่ยมันโอเคไหมมันจะผ่านไหมแล้วก็ดูเงินเดือนดูหลายอย่างของคนกู้นะคะ ดูหลายอย่างดังนั้นคนที่มีเงินสดนะคะ อยู่ในมือแล้วอยากซื้อบ้านเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นต่อในการที่จะซื้อบ้านนะคะเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยชอบคนที่แบบมีเงินสดแล้วมาซื้อบ้านเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ ต้องดูด้วยนะคะว่า บ้านเนี่ยมันอยู่ <laughs> ทำเลไหนอยู่ที่ไหน ที่ตั้งยังไงนะคะสภาพบ้านเป็นยังไงด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องการซื้อขายบ้านนะคะมันก็ ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะคะ ซึ่งนุ้ยก็ไม่ได้แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญนะแต่ว่าตอนที่เราสองคนเนี่ยขายบ้านที่ ออสตินนะคะ ใช้เวลาไม่นาน ประมาณ21วันนะคะ นับจากวันที่ลงขาย ในตลาดซื้อขายบ้านนะ แต่เราก็มีตัวแทนนะคะ ขายบ้าน แต่ว่าตัวแทนที่นำเสนอขายบ้านให้เราเนี่ยเขาดูแลเรื่องเอกสารให้อะไรให้แต่ว่าเวลาที่ Open House หรือว่าเปิดบ้านให้คนดูเนี่ย ก็เป็นเรานะคะแต่ว่าเขามีกุญแจล็อกบ้านแล้วเขาก็จะมีรหัสให้สำหรับคนที่เป็นนายหน้ามาซื้อนะคะเขาก็ต้องโทรขอรหัส จากตัวแทน ขายบ้านนะมันก็ขั้นตอนมันอาจจะแบบซับซ้อนนะคะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย เราสองคนขายบ้านภายใน ระยะเวลาที่รวดเร็วนะคะ21วัน แล้วก็ คนที่มาซื้อเนี่ยนะคะเขาก็ offer เงินให้สูงกว่าราคาบ้านนะคะ เราก็ขายบ้านได้ ซึ่ง บ้านของนุ้ยแล้วก็สามีบ้านเก่าที่ออสตินเนี่ยมันอยู่ในทำเลที่ดี มันอยู่ในทำเลที่ดีจริงแต่ว่าบ้านขนาดเล็กนะคะ2ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็อยู่ในทำเลที่ดีมันก็เลยขายได้ไว สาเหตุที่แบบ เราอยากจะย้ายมาอยู่ที่อื่นนะคะก็คือย้ายออกจากเท็กซัสเนี่ยเพราะว่า สามีนุ้ยเขาแบบ เขาเกษียณแล้วเขาก็อยากแบบ ย้ายมาอยู่ที่อื่นนะเพราะว่าเขาอยู่ที่เท็กซัสมาเป็นเวลานานเขาก็เลยอยากจะเปลี่ยน บรรยากาศนั่นเองเนาะ คนที่เกษียณแล้วเขาอยากแบบอยู่บ้านที่พื้นที่กว้างกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็สามีนุ้ยนะมีเหตุผลว่าเขาอยากย้ายมาอยู่ที่มันแบบร่มรื่น ต้นไม้เยอะๆอยู่สิ ต้นไม้ <laughs> หลังบ้านเยอะมาก แล้วก็อากาศเย็นนะคะ เย็นเย็นกว่าบ้านเดิมอย่างเงี้ยนะคะ มันพูดถึงสภาพแวดล้อมหรือว่าภูมิอากาศเนี่ยที่นี่ก็จะเย็นกว่า แต่ถ้าหน้าร้อนมันก็ร้อน แต่ว่าไม่ได้ร้อนแบบแผดเผาเหมือนที่บ้านเดิมที่เท็กซัสนะที่ออสตินนะ แล้วก็ไม่ค่อยวุ่นวาย เพราะว่าบ้านเดิมที่อยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบพลุกพล่านนะคะ ตอนนี้เนี่ยคอนโดอพาร์ตเมนต์มาสร้างอยู่รายรอบเลย แล้วคนก็ย้ายมาอยู่ที่เมืองออสตินเยอะ เพราะว่ามันมีโอกาสในการทำงานนะ ช่องทางในการหาเงินเยอะ ก็บริษัทเทคโนโลยีต่างๆเทสลารถยนต์เทสลานะ รถยนต์ไฟฟ้า Google Amazon แล้วก็ซัมซุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โรงงานต่างๆเนี้ยมาที่ออสตินเยอะ คนจากฝั่งแคลิฟอร์เนีย ขายบ้านทิ้งแล้วก็มาซื้อบ้านที่เท็กซัสแล้วก็ทำงานที่เนี่ยเยอะ คนก็เยอะขึ้น สามีนุ้ยก็เลยแบบ อยู่มานานแล้วเท็กซัสเบื่อแล้วนะคะ <laughs> เขาก็ตัดสินใจย้ายออก นุ้ยผู้เป็นภรรยาใช่ไหม ก็สามีว่าไงนุ้ยก็ว่างั้นเนาะคนเขาเกษียณอายุแล้ว แล้วเราเนี่ยเพิ่งจะ40 41ก็ยังสามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะปรับตัวใช้ชีวิตกับสถานที่ใหม่ ๆ ได้ แต่ว่าสามีนุ้ยเนี่ยเขาทำงานหนักมาแล้ว แล้วก็เกษียณแล้วอยากพักผ่อนในที่ที่มันแบบสะดวกสบายมากขึ้นน่ะ เราก็ตามใจสามีนะคะ ก็เดี๋ยววันหน้านุ้ยจะมาบอกรายละเอียดใหม่แล้วกันนะสำหรับเรื่องของการขายบ้านที่นู่นที่เท็กซัสนะคะ บ้านเก่า แล้วก็เพราะอะไรนะคะถึงแบบย้ายมาอยู่แบบนี้นะคะ ก็จะทำคลิปแยกแบบเต็มๆอีกทีนึง อันนี้เป็นแบบคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้นี่ก็ลาไปก่อนเพราะว่าเหมือนฝนจะตกทุกคนที่นี่ฝนตกเกือบทุกสัปดาห์ก็ดีนะคะ มันก็เลยเขียวแล้วก็ชุ่มชื่น สามีนุ้ยชอบมาก นุ้ยก็ชอบเขียวๆนะคะ เห็นแล้วมันก็ชื่นใจนะคะ เดี๋ยววันนี้นุ้ยลาไปก่อนไว้คุยกันใหม่แล้วกันนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ